สวัสดีครับพี่น้อง ลืมตามาดูโลกแล้วครับผม สายจักริน แม่ปอวุฒิ ปักมาเมื่อแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ ที่8 เดือน 1 ปี 66เนาะ ลืมตามาดูโลกแล้วครับผม สายพัฒนา มาดูมา ทางไงกับบ่ใคร มาใครอยู่ในป่า ผืนป่า เอา ไก่เก่งต้องเกิดในป่า ฝากติดตามผลงานหน่อยด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม ได้11ตัวครับ11ตัวพอดี12ไข่ฝัก ได้11ตัว ถือว่า ฝักได้สมบูรณ์อยู่ครับผม งามงามนี่แต่ตัวงามงาม ขึ้นคอกเลี้ยงแล้วครับ อยู่ในกรงนี่แหละ